สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเรื่องราวเก็บตกเล็กๆน้อยๆจากศึกเจลีกมาฝากกัน กับความรู้สึกของแฟนฟุตบอลของทีมซัปโปโร หลังจากที่เพจ Official ของสโมสรได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้สิ้นสุดสัญญาการยืมตัวตองกวินทร์ Thamsatchanan จากสโมสร OH ลูเวนในลีกเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังจากแถลงการนี้ได้ถูกนำเสนอออกไป ก็ได้มีแฟนบอลซัปโปโรได้ออกมาโพสต์ข้อความอำลากวินกันอยู่พอสมควร อย่างเช่นแฟนบอลคนแรกนี้ที่ได้ออกมาบ่นครับว่า นี่มันอะไรกัน นี่มันน่าเจ็บปวด เพราะว่าฉันชอบกวินเป็นอย่างมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวว่า กวินเป็นคนที่โด่งดังอย่างมากในประเทศไทย ที่มีคนติดตามเขาบนอินสตาแกรมเป็นจำนวนที่มากถัดจากชนาธิปและก็ธีราทร เขาเป็นผู้เล่นที่ดี เป็นคนที่มีความจริงจังอย่างมาก และมักปรากฏตัวอยู่ในดอมเพื่อเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่เสมอ ฉันต้องการให้กวินทำให้ดีที่สุดต่อไป ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงตองกวินว่า เขาไม่ได้รับโอกาสในเกมลีกเลย แต่มันก็ดีที่ได้เห็นเขาพยายามทำอย่างดีที่สุดในแมตช์ลูวานคัพกับโยโกฮาม่า FC ฉันต้องการให้คุณเอาประสบการณ์ที่ซัปโปโรไปใช้ให้ดีที่สุด ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวว่า ผมอยากให้เขาได้ลงเล่นมากกว่านี้อีกสักหน่อย ผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปที่เบลเยียมหรือว่าที่ไหนหลังจากนี้ แต่ว่าผมก็ยังจะคงสนับสนุนเขาต่อไป ส่วนคนต่อมาได้มาโพสต์ข้อความถึงกวินว่า ขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักในประเทศญี่ปุ่น ขอบคุณที่มาที่คอนซาโดเล่ ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันบนเวทีระดับเอเชียในอนาคตอันใกล้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาโพสต์ว่า ขอบคุณกวิน ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะดีกว่าที่เราจะมีผู้รักษาประตูระดับทีมชาติอยู่ในทีม และก็สามารถลงเล่นให้กับเรา ผมหวังว่าคุณจะสามารถมาเล่นเจอกับเราในรายการ ACL ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ขอบคุณกวิน ฉันชอบความยุ่งเหยิงของกวินและชนา ฉันจะสนับสนุนกวินตลอดไปในอนาคต ในขณะที่คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ฉันต้องการเห็นคุณและชนาในเกมที่ทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติไทยที่ซัปโปโรโดมในสักวันหนึ่ง อย่าลืมฤดูหนาวในซัปโปโรนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงกวินว่า ถึงแม้ว่าเขาเป็นผู้เล่นทีมชาติไทย แต่เขาก็เป็นมือ3ต่อจากซูเกโนะและก็นากาโนะ การยืมตัวของเขามันจึงไม่ได้ช่วยอะไร ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้รับโอกาสในช่วงที่ซูเกโนะอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดี แต่เขาก็มีสภาพร่างกายและก็กล้ามเนื้อที่น่าประทับใจมาก ขอบคุณนะ ขอให้คุณโชคดี ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าซูเกโนะได้แสดงให้เห็นถึงการเล่นที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเขาอายุเยอะ กวินจึงมีโอกาสลงเล่นน้อยกว่าที่คาดเอาไว้ ผมรู้สึกโอเคกับการใช้งานซูเกโนะนะในฐานะของแฟนบอล แต่ผมก็ต้องการเห็นกวินลงเล่นมากกว่านี้อีกสักหน่อยเช่นกัน ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมอีกว่า ในฐานะที่เป็นชาวญี่ปุ่น ผมก็ต้องการที่จะให้โอกาสเขาได้ลงเล่น แต่ถ้าโค้ชที่เป็นชาวต่างชาติตัดสินใจออกมาแบบนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมว่า มิชาเองดูจะไม่ค่อยพอใจนักกับเรื่องของการยืนตำแหน่งและการสื่อสารของกวินในยามที่เขาลงเล่นเกมลูวานครับ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มองว่า กวินน่าที่จะทำได้ดีเยี่ยมกับทีมอื่นนะ เขาควรที่จะได้รับโอกาสมากกว่านี้ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารหรือไม่ ผมคาดหวังที่จะได้เห็นเขาลงเล่น และก็รู้สึกผิดหวังที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมลีก ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มองว่าไวรัสโคโรนามันมีผลกระทบกับกวิน ถ้าเป็นในช่วงเวลาที่ปกติ สถานการณ์ในทีมของกวินน่าที่จะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า ถ้าเป็นตามตารางแข่งขันปกติ เขาก็น่าที่จะมีเกมลูวานคัพที่ให้ได้ลงเล่นมากกว่านี้ มาที่แฟนซัปโปโรคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมคิดว่าเวลาที่เขาได้อยู่ร่วมกับซูเกโนะมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ผมหวังว่าเขาจะสามารถใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ตรงนี้ แล้วก็กลายเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมได้ ครับ นั่นก็เป็นข้อความบางส่วนของแฟนซัปโปโรที่โพสต์ความรู้สึกถึงกวิน เป็นการอำลาส่งท้ายหลังจากที่สัญญายืมตัวของเขากับทีมดังแห่งเกาะฮอกไกโดได้สิ้นสุดลงไป ซึ่งเราก็ต้องตามลุ้นกันครับว่า สถานีต่อไปของผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยรายนี้ จะไปจอดป้ายอยู่ณที่แห่งใด แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ